ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็มาพบกัน ก่อนหวยออกนะคะท่านผู้ชมเนาะวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบห้า มิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่ สิบหก แล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะจะเป็นวันที่ทุกคนรอคอยนะคะรอความหวังว่างวดนี้เราอาจจะโชคดีไปด้วยกันก็ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะวันนี้ก็มาพบกันในยามค่ำคืนนะคะท่านผู้ชมคืนวันที่ สิบห้า นะคะ แอดก็จะมานำเสนอความฝันของแอดเองในโค้งสุดท้ายนะคะและก็ความฝันของน้องชายนะคะน้องชายของแอดนะคะเพราะว่าน้องชายก็ฝันดีนะคะฝันเห็นพ่อนะคะท่านผู้ชมไปบอกตัวเลขถึงที่นะคะทีนี้แอดก็อดใจไม่ไหวที่จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะท่านผู้ชมเผื่อว่าความฝันของแอดกับน้องจะเป็นตัวเลขที่ใช่และก็โชคดีไปด้วยกันในงวดนี้ก็เป็นได้นะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็วันนี้ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะเพราะว่าแอดก็อัดคลิปตอนกลางคืนนะคะท่านผู้ชม กลางวันไม่ว่างนะคะก็เลยมาอัดคลิปในกลางคืนนะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะอยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะก็เดี๋ยวแอดก็จะมาเล่าความฝันของแอดก่อนนะคะซึ่งคลิปก่อนนะคะแอดก็นำเสนอไปแล้วนะคะเป็นความฝันของแอดเองนะคะคลิปก่อนที่แอดฝันเห็นพ่อนะคะที่ ท่านเสีย ที่ท่านตายไปแล้วนะคะท่านผู้ชมมาเข้าฝันนะคะบอกว่าพ่อไม่ได้ไปไหนนะคะพ่อยังนอนอยู่ในบ้านนะคะ บ้านของพ่อนะคะที่อยู่กับแม่นะคะซึ่งเป็นบ้านเลขที่ยี่สิบเก้านะคะท่านผู้ชมบ้านหลังนั้นนะคะ แอดก็เลยมาทวนความฝันเก่าอีกรอบนะคะแต่ว่าความฝันในโค้งสุดท้ายนะคะก็แอดก็ฝันได้ประมาณ สองสาม วันแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่มีเวลามานำเสนอนะคะกับความฝันของแอดในโค้งสุดท้ายนะคะ แอดก็ฝันว่าแอดได้ขี่ช้างนะคะช้างตัวใหญ่มากๆค่ะท่านผู้ชมแอดได้ไปกอดช้างแล้วก็ได้ลูบได้คลำช้างนะคะแล้วก็ได้ขึ้นไปขี่ช้างนะคะ แล้วก็เห็นช้างสามตัวนะคะอีกสองตัวก็เพื่อนๆพากันขี่นะคะ ขี่ช้าง กันคนละตัวนะคะคนละเชือกนะคะแอดก็ก็นั่งอีกเชือกหนึ่งนะคะเพื่อนๆก็นั่งอีกเชือกหนึ่งนะคะโอ้ยช้างก็ตัวใหญ่มากๆจริงๆนะคะท่านผู้ชมเนาะ ได้กอดช้างแล้วก็ได้ลูบได้คลำช้างนะคะ แต่ว่าในความฝันนะคะ ช้างก็ไม่ทำอะไรนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ช้างตัวนั้นไม่ทำอะไรนะคะ ก็ให้แอดนั่งให้แอดขี่นะคะ ท่านผู้ชม พอแอดขี่ไปขี่มาก็ แอดก็สะดุ้งตื่นนะคะ ท่านผู้ชมฝันสั้นๆนะคะ สะดุ้งตื่นพอดีนะคะ ทีนี้แอดก็ทบทวนความฝันนะคะ ก็ จำได้แม่นยำนะคะ ว่าแอดฝันว่าได้ขี่ช้างนะคะ ก็เห็นช้างสามตัวนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ทีนี้พอจำได้นะคะ วันนี้แอดก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วก็ให้ เอฟ ซี นะคะ ช่วยกันตีความฝันนะคะ ว่าถ้าถ้าฝันเห็นช้าง จะตีเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะ ซึ่งแอดก็ดูจากทำนายฝันนะคะหนังหนังสือทำนายฝันนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ หนังสือทำนายฝันถ้าฝันเห็นช้างนะคะ ก็จะมีเลขสามตัวแล้วก็สองตัวนะคะ เดี๋ยว ก็จะมี ตามตามหนังสือทำนายฝันนะคะ ก็จะมีหนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งสามเก้า สามศูนย์เก้านะคะ สามตัวมีสามชุดนะคะ แล้วก็สองตัวมีสองชุดนะคะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งกับสามเก้าเก้าสามนะคะ ซึ่งก็จะตรงกับเลขในใจแอดพอดีนะคะ เพราะว่า เลขสามเก้าเก้าสามนะคะแอดก็จะตามทุกงวดนะคะ แต่ว่างวดนี้ก็ไม่ค่อยมีทุนนะคะ ท่านผู้ชมเนาะเพราะว่างวดที่ผ่านมาก็ ซื้อไม่ได้กลับนะคะ ตับเลยแตกนะคะ ท่านผู้ชมก็เลยทุนหายนะคะ ไม่ค่อยมีทุนเท่าไหร่นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็แอดก็ซื้อไว้แล้วนะคะสามเก้าเก้าสามนะคะ พอได้ลุ้นนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็สามตัวก็จะตรงกับเลขความฝัน ความฝันครั้งก่อนที่แอดเคยนำเสนอนะคะ มีหนึ่งสามเก้านะคะ เพราะว่าความฝันไอ้ครั้งก่อนของพ่อนะคะแอดก็ฝัน ก็ตรง กันสองชุดเลยนะคะหนึ่งสามเก้ากับสามศูนย์เก้านะคะ แต่ช่วงนั้นมันออกเก้าศูนย์สามนะคะ แต่ว่าเก้าหนึ่งสามยังไม่ออกนะคะ ซึ่งวันนี้ก็มาตรงกันในความฝัน ในโค้งสุดท้ายอีกนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมดูนะคะ อันนี้จะเป็นความฝันของแอดเองนะคะนี่นะคะ ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ลุ้นไว้ดูนะคะ เผื่อว่าความฝันในงวดนี้จะเป็นตัวเลขที่ใช่และก็โชคดีนะคะ ค่ะและก็สำหรับความฝันของน้องชายนะคะ แอดก็จะมาเล่าความฝันของน้องชายมาบวกกับความฝันของแอดในคลิปเดียวกันนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งวันก่อนน้องชายแท้ๆของแอดนะคะ ก็ ทำงานอยู่ที่ชลบุรีนะคะ ฝันเห็นพ่อนะคะ พ่อก็ไปหาน้องชายที่ชลบุรีนะคะ พ่อไปหาน้องชายนะคะ แล้วก็ ไปบอกตัวเลขน้องชายสองตัวนะคะ เม็ดเดียวเน้นๆเลยนะคะ ท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าพ่อก็ไม่ได้พูดอะไรมากนะคะ ไปหานะคะ แล้วก็บอกให้น้องชายซื้อตัวเลขนะคะ ท่านผู้ชมค่ะน้องชายก็เล่าให้ฟังนะคะว่า พ่อนะคะอยู่นู้นนะคะ หน้าตานะคะ อ้วนท้วนสมบูรณ์ขาวนะคะ ตัวสูงนะคะ แล้วก็รูปร่างหล่อมากๆนะคะ อยู่ทางนู้นนะคะ ก็เหมือนคนรวยนะคะ น้องชายบอกนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ เพราะว่า มีราศีนะคะ ขาวผ่องนะคะ ท่านผู้ชมในความฝันนะคะ ไม่เหมือนตอนที่พ่อยังมีชีวิตอยู่เนาะเพราะว่าช่วงนั้นพ่อก็ไม่ ไม่สบายเป็นหลายโรคนะคะ ก็เลยตัวผอมนะคะ ตัวผอมตัวซีดนะคะ ตัวเล็กนะคะ แต่ว่าในความฝันก็เห็นพ่อตัวอ้วนขึ้นกว่าเดิมนะคะ เป็น หน้าตาดูดีนะคะ เหมือนคนเหมือนคนร่ำคนรวยนะคะ เพราะว่าพ่อไปอยู่นู้นเหมือนเป็นคนรวยนะคะ ท่านผู้ชม ซึ่งก็แอดก็คิดว่าพ่ออยากจะมาให้โชคกับน้องนะคะ แล้วก็น้องก็เลยโทรมาเล่าความฝันของน้องให้แอดฟังนะคะ ทีนี้แอดก็อดใจไม่ไหวที่จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เพราะว่าพ่อบอกเม็ดเดียวนะคะ แต่ว่าให้จับเลขศูนย์ใส่นะคะ เพราะว่าพ่อก็เสียไป พ่อก็เสียไปแล้วนะคะ คนตายแล้วก็ต้องเป็นเลขศูนย์นะคะ งวดนี้ถ้าใครจะวิ่งนะคะ ก็วิ่งศูนย์ได้เลยนะคะ เพราะว่าศูนย์ยังคง มาเหมือนเหมือนเดิมนะคะ ท่านผู้ชมในความ คิดของเอสนะคะ ก็ว่าศูนย์ยังมีอยู่นะคะ ยังไม่ไปไหนนะคะ ยังมีอยู่ทุกงวดนะคะสำหรับเลขศูนย์นะคะ ก็พ่อบอกสองตัวนะคะหกห้าห้าหกนะคะ หกห้าห้าหกเม็ดเดียวเน้นๆนะคะ และก็ถ้าถ้าซื้อถ้าอยากได้สามตัวก็ให้จับเลขศูนย์ใส่นะคะ เดี๋ยวแอดก็จะเพิ่มให้อีกนะคะ ก็จะมีหกห้าศูนย์กับ ห้าหกศูนย์เนาะ เอาแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าแอดก็เพิ่งซื้อตัวเลขของพ่อเมื่อตะกี้เองนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวแอดจะ นี่นะคะท่านผู้ชมเนาะ ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ลุ้นไว้ดูนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะว่าพ่อจะให้โชคอีกหรือไม่นะคะ ท่านผู้ชมก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันนะคะ แต่แอดเชื่อว่าพ่อจะให้แน่ๆนะคะ เพราะว่า เลขความฝันของพ่อนะคะ ความความฝันของแอดนะคะ ที่แอดฝันเห็นพ่อนะคะ ก็ เข้ามาตามหลังนะคะ ท่านผู้ชมเนาะเพราะว่างวดที่แอดนำเสนอนะคะไม่เข้านะคะ มาเข้างวดที่สี่นะคะ แล้วก็เข้าติดๆเลยนะคะ หลังจาก งวดที่หนึ่งที่ถึงที่สามไม่เข้านะคะ แต่ว่ามาเข้างวดที่สี่นะคะเก้าศูนย์สามนะคะ แล้วก็มีหนึ่งเก้านะคะ แล้วก็ล่าสุดนะคะก็มีเก้าศูนย์ศูนย์เก้านะคะ ก็เลขของพ่อเหมือนกันนะคะ เนี่ยนะคะ ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ เมื่อเมื่อตะกี้นะคะ ท่านผู้ชมแอดจะเล่าให้ฟังนะคะ หลังจากที่แอดซื้อนะคะ เลขของพ่อนะคะ นี่นะคะแอดก็จะซื้อตามน้องชายนะคะ เลขข้างล่างนี่นะคะ กับสามเก้าเก้าสามนะคะ ที่แอดวงกลมนี่นะคะ ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะคะ ซื้อไว้ซื้อไว้เมื่อเพิ่งซื้อไว้เมื่อตะกี้เองนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ พอเอาตังไปจ่ายเขานะคะ ท่านผู้ชมเนาะแอดก็มีอาการขนหัวลุกจริงๆนะคะ ท่านผู้ชมก็ไม่ได้เสแสร้งอะไรนะคะ คือมีความรู้สึกจริงๆนะคะ ก็ขนหัวลุกเลยค่ะ ท่านผู้ชมแอดก็ยังพูดกับน้องอยู่เลยนะคะว่า ทำไมพี่มีอาการแบบนี้เนาะ พูดกับน้องนะคะที่ว่า แอดซื้อไว้กับน้องนะคะ ท่านผู้ชมเนาะขนลุกจริงๆค่ะ แอดเชื่อว่าพ่อจะให้แน่ๆนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าให้ตัวไหนคู่ไหนนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ อุ้ยสาธุสาธุสาธุขอให้ตัวเลขความฝันของแอดกับน้องชายในงวดนี้นะคะ จงโชคดีอุ้ยพูดไปก็ขนลุกไปเลยค่ะ ท่านผู้ชม เนี่ยนะคะ พอพูดถึงความฝันของน้องชายก็มีอาการขนหัวลุกนะคะ แอดเชื่อว่าโอ้ยท่านผู้ชมหัวลุก ขนหัวลุกถึงหัวเลยนะคะ แอดเชื่อว่าพ่อจะให้โชคนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะซื้ออีกนะคะ เลขความฝันของน้องชายนะคะ พรุ่งนี้ก็จะซื้ออีกนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้ซื้อเสร็จก็ มีอาการขนหัวลุกเลยนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ลองพิจารณาดูนะคะ ถ้าชอบก็จัดนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันเนาะ เพราะว่าแอดก็มีหน้าที่นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชม เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ส่วนตัวเลขจะเข้าหรือไม่เข้านะคะ ก็แล้วแต่พ่อจะให้นะคะ ถ้าพ่อให้ตัวเลขเข้านะคะ ท่านผู้ชมก็คงจะเข้านะคะ แล้วก็แอดเชื่อว่าพ่อจะให้แอดและก็น้องชายนะคะ และก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เพราะว่าเลขของพ่อก็เข้ามา สองสาม งวดติดนะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่าแอดก็จะตามตัวเก่าที่แอดฝันนะคะ ค่ะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ได้รับชมตัวเลขความฝันของแอดกับน้องชายของแอดนะคะ จงโชคดีเฮงเฮงรวยรวยยกช่องไปด้วยกันในวันที่ สิบหก มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ค่ะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ